ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เม หลังหายหน้าออกจากวงการ เรียกว่าเป็นนักร้องสาวสวยที่หายหน้าหายตาออกจากวงการสำหรับสาวเมจีรนันท์ที่เริ่มเข้าสู่วงการจากการเป็นสมาชิก วง วีวีโค สังกัดออนป้า เมื่อปีพศสองห้าสี่หนึ่ง มีเพลงที่คุ้นหูกันอยู่มาก เช่น ขอฟ้า ซ้ำๆ โตในรถ และเพลงขอมีเพียงเธอ จนกระทั่งในปีพศสองห้าสี่สี่ เมย์ได้มีโอกาสเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกคือ เรื่องสุริโยไทย ซึ่งรับบทเป็นพระเทพกษัตรี ถัดมาปีพศสองห้าสี่ห้า ได้รับโอกาสเล่นหนังเรื่อง เกิร์ลเฟรนด์ สิบสี่ ใสกำลังเหมาะ ซึ่งเรื่องนี้เมย์ยังได้เล่นเป็นตัวเอกของเรื่องอีกด้วย นอกจากภาพยนตร์แล้ว เมย์ยังมีละครตามมาอีกหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซอยสาม สยามสแควร์ พ่อบ้านเมียเผลอ ฝันที่เป็นจริง ครอบครัวตัวละคร ปีพศสองห้าสี่แปด เมย์ได้เข้ามาเป็นศิลปินในสังกัด จีโนมเรคคอร์ด ในเครือ อาร์ เอส มีอัลบั้มเต็มถึงสามชุด ส่วนเพลงเปิดตัวในอัลบั้มมีเพลงเร็วที่ชื่อว่าไม่ได้ตาฝาด ต่อด้วยคนเดียวไม่เหงาเท่าสามคน และจะทำกันเกินไปแล้ว ซึ่งในอัลบั้มนี้ปอนธนาและสุตามาเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับอัลบั้มนี้ด้วย ในเดือนกรกฎาคมปีพศสองห้าหกหนึ่ง เมย์ได้ออกมาเปิดเผยถึงอาการเจ็บป่วย เนื่องจากไปทำศัลยกรรมที่หน้าอกที่ประเทศเกาหลี ซึ่งเธอยังได้เรียกร้องค่าเสียหายทั้งหมด หกสิบ ล้านบาท ปัจจุบันเมย์เปิดกิจการร้านเสื้อผ้านำเข้ากระเป๋าถือ และอุปกรณ์เสริมความงามจากประเทศเกาหลี โดยมีชื่อร้าน April and May โดยเธอมักจะออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหว ผ่านทาง อินสตาแกรม ส่วนตัว ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันอยู่ตลอด ถึงจะไม่ได้โลดแล่นอยู่ในวงการเพลงแล้ว แต่สาวเมย์ก็ยังมุ่งทำธุรกิจด้านอื่นแทน ซึ่งเธอเองก็เต็มที่กับการเป็นเจ้าของกิจการ นอกจากนี้สาวเมย์ยังดูสวยหน้าเด็กไม่เปลี่ยนเลย ถึงแม้อายุจะ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่การแต่งตัวของเธอนั้น ก็ยังดูเป็นวัยรุ่นเอามากๆ เรียกว่าดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ตั้งแต่หัวจรดเท้าจริงๆครับ เป็นศิลปินยุค เก้าสิบ ที่แฟนๆ ยังคงคิดถึงกันอยู่เสมอครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ